มาออกแล้ว ขณะนี้ ซุปเปอร์แมนเป็นตัวนำ ขณะนี้ดาวนครเป็นขณะนี้น้องเทียนเป็นตัวนำซุปเปอร์แมนเป็นตัวที่สองขวัญใจน้องปั้นที่สามถัดไปเป็นม้าน้องปาล์ม นฤมิตที่โค้งป้ายสามขณะนี้น้องเทียนเป็นตัวนำขวัญใจน้องปั้นเป็นตัวที่สองซุปเปอร์แมนที่สาม ถัดไปเป็นนฤมิตมาน้องปาล์ม โค้งป้ายเทียบเจ้าทางตรงขณะนี้น้องเทียนยังเป็นตัวนำขวัญใจน้องปั้นเป็นตัวที่สอง ยอดพิภพไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้วขณะนี้ ขวัญใจน้องปั้นเป็นตัวนำคู่กับน้องเทียน ขณะนี้น้องเทียนเป็นตัวนำนฤมิตด้านในเป็นตัวที่สองแล้วน้องเทียนเป็นตัวนำนฤมิตเป็นตัวที่สอง